เข้าสู่สถานีอรัญประเทศนะครับ ก็เคยเป็นสถานีปลายทางแล้วก็ต้นทางของขบวนรถไฟ นะครับ นี่ครับ สถานีอรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็ มีรถรับจ้างรถสามล้อนะครับ
ที่นี่สถานีอรัญประเทศที่นี่สถานีอรัญประเทศก่อนที่ท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของ
มาคอย ดักเรียกลูกค้านะครับ ต่อจากสถานีอรัญประเทศไปก็เป็น
และสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ
ด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ก็
ขบวนรถนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองเจ็ดห้า
ต่อจากสถานี อรัญประเทศไปนะครับ
ต้นทางสถานีกรุงเทพ
ก็ ไม่ไกลมากครับ
ปลายทางสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึก
ถ้าใครจะไปตลาดนัดโรงเกลือนะครับ ไปซื้อข้าวซื้อของมาขายพวกนี้ครับ ก็นั่งต่อไปอีก นะครับ ต่อจาก
ขบวนรถนี้เมื่อออกจากสถานีอรัญประเทศไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกเป็นสถานีปลายทางของขบวนรถครับ
อรัญประเทศนี่แหละครับ ไม่ไกลมาก ก็ถึงเลยครับ ไม่ต้องต่อรถเลยนะครับก็ถึงเลย โรงเกลือนะครับ ก็คือติด ด่านชายแดนไทยกัมพูชาเลยครับ ติด ติดเลยข้ามแดนเลยครับ เป็นด่าน นะฮะ ก็มาได้นะครับ ทั้งขบวน สองเจ็ดห้า กับขบวน สองเจ็ดเก้า นะครับ ก็คือกรุงเทพไปทาง ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะครับ มีสองขบวนนะครับ มีวิ่งสองวันนะ ไม่ใช่มีโทษทีครับ มีวิ่งสองขบวนนะครับ มีวิ่งทุกวัน คนก็ลงเยอะนะครับ แต่ผมจะนั่งไปต่อนะครับ คือผมจะไป สุดสายเลยนะครับ ก็คือ ด่านพรมแดนบ้านคลองลึก สถานีต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวสถานีอรัญประเทศนะครับนะฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ